VolVO รุ่น Black Edition ใหม่ถูกลง สามแสน เพราะอะไร แล้วมีรายละเอียดอะไรบ้าง วันนี้ผมแอดช้างจะมาเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน VolVO ครับ VolVO ได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อเรียกของรถรุ่นใหม่ สอง รุ่นนะครับ เดิมเนี่ยจะเป็น ซี สี่สิบ กับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นนี่ครับ อี สี่สิบ และ EX นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่เป็นไฟฟ้าล้วน แล้วก็ยังมีรุ่นพิเศษก็คือรุ่น Black Edition ที่อยู่ด้านนู้นนะครับ และที่สำคัญครับเขามีรุ่นสีใหม่นั่นคือสี Sand Dune ด้วย เดี๋ยวมีรายละเอียดและราคาเป็นไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ VolVO นะครับมีการเปลี่ยนรหัสเรียกรถยนต์ไฟฟ้าใหม่เป็นตัว E นำหน้านะครับ พร้อมกับมีสีใหม่ก็คือ Sand Dune นะครับ และเปิดรุ่น Black Edition สำหรับรุ่น Black Edition เนี่ยก็จะมีการตกแต่งนะครับ ในเรื่องของโทนสีดำ Onyx Black ทั้งโลโก้กระจังหน้า และล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วสีดำล้วนแบบ High Gloss ด้วย และภายในก็เป็นโทนสีดำแบบ Black Charcoal พร้อมกับเบาะสีดำแบบ Connect Suede ด้วย โดยรุ่น Black Edition เนี่ยจะมีในรุ่น Twin Motor เท่านั้น และจะมีทั้ง อี ซี สี่สิบ และ อี เอ็กซ์ สี่สิบ สำหรับ Volvo อี ซี สี่สิบ และ อี เอ็กซ์ สี่สิบ นั้นจะมาพร้อมขุมพลัง สอง ทางเลือกเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือขุมพลังแบบ Twin Motor และ Single Motor ตัว Twin Motor ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันนะครับสำหรับรุ่น อี เอ็กซ์ สี่สิบ มีระยะทางวิ่งเนี่ยประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แต่ถ้าเป็นรุ่น อี ซี สี่สิบ จะวิ่งได้ หกร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ถ้าเป็นรุ่น Single Motor หรือขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยกำลังจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตัน สำหรับรุ่น อี เอ็กซ์ สี่สิบ เนี่ยจะมีระยะทางวิ่งได้ ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนในรุ่น อี ซี สี่สิบ จะวิ่งได้ ห้าร้อยหกสิบห้า ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เรียกได้ว่ารหัสที่เป็น EX กับ EC เนี่ย EC จะวิ่งได้น้อยกว่าเล็กน้อยครับ มาดูราคาครับสำหรับ Volvo อี ซี สี่สิบ Twin Motor Black Edition หรือรุ่นที่เป็น เอส ยู วี Coupe นั้น ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท และ Volvo อี เอ็กซ์ สี่สิบ Twin Motor Black Edition ราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ราคาเนี่ยจะถูกลงกว่าในรุ่นปกติ เนื่องจากว่าเขามีการปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นหรือแคมเปญส่วนแถมบางอย่างออกไปก็เลยทำให้ราคาเนี่ยต่ำลงมาได้นะครับ ส่วนราคาในรุ่นอื่นๆก็ตามนี้เลยครับ ใครสนใจนะครับก็มาชม VolVO คันจริงได้ที่ VolVO Downtown Store ชั้น สอง The M Sphere นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากติดตามทุกช่องทางของเช็คราคาโดยเฉพาะ section ใหม่ครับ section อี วี นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ